ตอนนี้ก็อยู่ร้านลุงคือเก่าครับผม
สามสิบบาท
ลูกค้าเพิ่นก็หลายคือเก่าครับ มีมาตลอดครับลูกค้า
ซื้อ
บรรยากาศครับ
เดี๋ยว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 
มีขายทุกอย่างครับ มื้อนี้มีปลากดนำครับ ปลากดตัวงามๆเลยครับ
สิบ
ปรากฏว่า วันนี้ก็หอยจุ๊บครับ หอยจุ๊บหอยขมมันอันเดียวกันบ่ครับ เป็นตาไปแกงครับเนี่ย หน่วยใหญ่ๆเลยครับ หอยจุ๊บหอยขมบ่ บ้านเฮาไหมครับ บรรยากาศครับ ขายดีคือเก่าครับร้านลุงกับป้า มีขายทุกอย่างครับ
ม่วงเบาแต่ไม่เบาเขาสั่งโลนึงก็สิบขีดเหมือนเดิม ม่วงหนักก็หนักเหมือนเดิม
มีทุกอย่างเลยครับของขาย
สิบขีดเหมือนเดิม
ผักก็งามๆสดๆครับ ร้านลุงกับป้าครับ ขายดีครับขายดี มื้อนี้ถ่ายอยู่ข้างหลังครับ เพราะว่าอยู่ข้างหน้าถ่ายบ่ได้คนหลายครับ
ปล่อยบ่รู้จักเด้อผมเฮ็ดอยู่ฟังที่ฟังคุณคุณบ่รู้ คุณก็บอกครับจำหา
บรรยากาศครับ
ได้
ขายดีครับขายดี
ยังกับไก่ป่าเลย ไก่แจ้
ไก่ป่ามั้งครับพี่ ไก่ป่ากับไก่บ้าน
ฮะ อันไหน ปลาจ่อม
ตัวอ้วน
นี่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 กุ้งจ่อม
ใช่
แล้ว
หน้าไปต้ม
จ่อมกุ้งจ่อม
แล้วขาก็เรียว
ใช่
ไก่ไก่ปลานั่นแหละไก่บ้านนั่นแหละแต่ว่าเลี้ยงอยู่เทิงเขามันก็เลยเป็นไก่ปลา
โอ้เลี้ยงบนเขา
อืม
ครับกุ้ง มันหากินเขาขวางเขาก็เลยอะไรออกแน่ กุ้งมันไม่บอกครับ ครับกุ้งเบิดกุ้งเบิดเฮ้ยมีแต่กุ้งกุ้งบ่เบิดมีแต่กุ้งปลาเบิด
<laughs> บรรยากาศลุงขายของครับเป็นตา
อันนี้ปลากดบ่ครับปรากฏครับ
เป็นตาอยากหัว
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าเนาะคนกินหน่อ
พ่อใส่บ่
อืม
ไม้
เท่าไหร่นี่
ปรากฏว่า
สามร้อยพอดีพ่อใส่บ่ครึ่งโลพ่อใส่
เนี่ยยืดปะ
เอาไปต้มส้มครับ
บ่เจ้า เออเอามือจังเอาไหม
ปรากฏ
ๆโลโลจักบาทเนี่ย
คัก
สองบาท
สองร้อยจ้าเดี๋ยวหลังเขาสาม
โลสองบาท
ๆ อืม
โลละสองร้อยแล้วนะ
งามๆครับ ของคนขาย
เอาจักโลก็ได้
มีทุกอย่างครับขายดีครับร้านลุงกับป้า
สองสามโล ก็เอาได้
ลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดครับ
หืม เพราะว่าซิม
พ่อค้า
ว่าซิมคือก็หยุดซิมเนาะซิมรถอะไรว่า
มื้อนี้เว้าม่วนอยู่ครับ กินอิหยังมาบุ จั่งเว้าม่วนคักมื้อนี้ บ่ฮ้ายครับมื้อนี้ พ่อใหญ่ศรีหาเหตุ
ถ้าเฮาซิมบ่เป็นน่ะ เขาจับซ้อนตักเข้ามายัดใส่ปากเราเอาแก้วล่างแก้วบนยำใส่กันเขาเอิ้นซิม
จั่งซั้นเดะ คำว่าซิมเป็นจั่งซั้น
อืม
เอ้ย คักคัก